อาหารมื้อนี้ก็อยากกินตำบักพริกดิบพี่น้องเอ้ย บักพริกดิบเฮาบ่อึดบ่อยากกินบ่ทันได้เบิดง่ายดอกคือ ก็เลยสิไปเก็บบักพริกมาตำกินกับต้มอีกะปูที่ได้มาเมื่อวานนี่ เลือกเอาแต่ปูแม่ มีแต่ปูแม่ไข่ เว้าแล้วก็มาทำการเก็บเอาบักพริกเลยจ้า บักพริกสองสามต้นที่จ่งไว้นี่บ่ได้ขุดใส่กระถาง พายุมามื้อเดียวพาต้นบักพริกข้อยล้มเบิด จะได้กินทันบ่ มันสิเป็นน้ำแข็งก่อน แต่ว่าอากาศก็ยังดีๆอยู่ช่วงนี้บ่ทันได้หนาวปานใด ต้นไม้ก็อยู่ทางนอกได้ ผักหุบใบหยังก็ผักผักนอกข้อยก็ยังบ่ทันได้เอาเข้าไว้ในบ้าน แต่ก็พอได้เก็บกินอยู่มีอยู่สองกระถางนี่ เก็บเอาแต่ใบเขามากินยอดอ่อนๆซุมสิเหลือก็จ่งไว้เอาแนวมันพอได้มีในต่อปีหน้าพี่น้อง ผักนอกบ้านบ้านสิมันลอยเกิดให้ได้อยู่สามสี่ต้นในกระถางนี่ล่ะ พอได้ผักมาแล้วเราก็มาทำการล้างเลยจ้าบ่รอช้า เพราะว่าผักหน้านี่มันบ่ค่อยมีแมลงบ่ค่อยมีหนอนบ่ต้องล้างมันหลายแค่สองน้ำก็สะอาดแล้ว ผักสดๆจากสวนหาเล็มเอาพอได้กิน เรียบร้อยแล้วก็บักพริกที่เราต้มไว้ก็จัดการตำจ้ะตำเลยโขกๆๆบ่ต้องใส่หยังหลาย ใส่แต่เกลือกับชูรสขาดบ่ได้ก็รสแซ่บละรสนัวละ พอกินพอได้แล้วก็มาคำข้าวก็ต้องตุ้ยครกซะก่อน บ้านบ้านเฮานี่ต้องล้างครกด้วยคำข้าวเสร็จสรรพเรียบร้อยก็จัดการกินเลยจ้านางหิวข้าวสวยล่ะ จนมาสิบ่ายโมงแล้วนี่เพิ่งจะได้เฮ็ดกับข้าวเช้าเลยนี่ อากาศก็สิหนาวๆแหน่มื้อนี้ก็กินกับข้าวร้อนๆตำแจ่วพริกดิบเผ็ดๆว่ามันสิบ่เผ็ดนั่นล่ะมักพริกอ่อนๆยังเผ็ดให้อยู่พี่น้องกินยามใดก็แสบท้องยามนั้นแต่ก็อยาก มักกินเผ็ดเนาะกินแล้วก็หากินของหวานตัวเติมลงท้องจั่งบ่แสบ ของมักของนัวก็คือนี่ละตำแจ่วทอดปลาแห้งทอดปลาแห้งข่อยมันนั่นบ่ทอดงวดนี้ข่อยปลาแห้งข่อยมันเค็มโพดข่อยเลยมาต้มเอาต้มใส่กับอีกะปูกะปูได้มาเมื่อวานนี่เขาเจ้าให้มาก็เลยเรียกเอาแต่ปูแม่ ปูช่วงนี้กำลังไข่พี่น้องกำลังไข่เต็มท้องมันๆซะละมากิมกินกรอบดีพอปานหยังยำกินเบิดโตเบิดกระดองมันกรอบมัน ปูทะเลบ่ได้เอามาเฮ็ดปูเค็มไว้มันบ่มีตู้ใส่แล้ว เต็มตู้แล้วได้มาก็กินสดๆจั่งซี้ละ โอเคล่ะ กับข้าวมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่ตำแจ่วต้มบักเขือต้มมีกะปู ผักที่เฮาหาได้นำสวนนี่ล่ะเลาะเรือน คลิปนี้ก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมที่ได้ชมแหน่เด้อฝากนำแหน่พอได้มีกำลังใจหาคลิปหยังมาเฮ็ดสิพยายามพัฒนาเจ้าของอยู่เฮ็ดคลิปบ่เป็นพี่น้องเฮ็ดบ่เก่งข้อยก็พยายามพัฒนาเจ้าของเท่าที่เฮ็ดได้นั่นล่ะเฮ็ดเอาเองผู้เดียวบ่มีไผจับกล้องให้ก็จับเองนี่ล่ะเว้าผู้เดียวเจ้าของอยู่ในกล้องนี่ล่ะแนวอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเพิ่นเนาะเฮ็ดหยังได้ก็เฮ็ดไป วันๆก็มีแต่ทำงานทำงานจะกลับบ้านเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้ผัวกิน เดี๋ยวนั้นก็เจ้าของกิน กินบ่กินนำเขาดอก กินอยู่แต่ว่ากับข้าวเจ้าของเฮ็ดกับข้าวต่างหาก กินอาหารฝรั่งบ่เป็น กินเป็นอยู่แต่ว่ามันบ่แซ่บเท่าอาหารบ้านๆจั่งใดก็ขาดบ่ได้ล่ะพี่น้องข้าวเหนียวกับตำแจ่วอาหารบ้านๆเฮ็ดกินเอาเองตั่วบ่มีไผเฮ็ดให้กินบ่คืออยู่เมืองไทยเราเด้อยากกินก็เข้าร้านเลย